ค่ะท่านรัฐมนตรี
ค่ะพี่
มีอะไรฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะพี่เป็นไงบ้าง
ก็ ล่าสุดที่ว่าฝนมันตกมานิดหน่อย ปัญหาคือดินโคลนในร่องแม่น้ำสายท่านปัญหาตรงนี้ปัญหาหลัก ตัวพี่
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
เป็นผู้ประสบภัยแล้วก็เคยอยู่ตรงนี้มา
อืม ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะล่าสุด อยู่ประมาณ4-5 วัน
ข้างบนเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ข้างบน
ค่ะ
ค่ะแล้วไอในซอยนี้มันจะติดแม่น้ำสายเลยนะคะ
ใช่น้ำมันมาทางนี้เลยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีเรื่องการขุดลอก
อืม
แม่น้ำสายตัวนี้มันเป็นตัวที่ เร่งด่วนถ้าหากการขุดลอก
ค่ะ
ได้ ซึ่งเส้นสำคัญคือเส้น รับน้ำแต่หัวฝาย
ค่ะ
ลงมาถึงใต้สะพาน
ค่ะ
ถ้าหากว่า ล่องแม่น้ำสายเนี่ย
อืม
มีการไหลเวียนของแม่น้ำอ่ะมันจะช่วยที่จะไม่ให้น้ำเข้ามาชั้นในได้
ตรงกันใช่
และการป้องกันของทหารช่างที่เขาทำยอมรับว่าทหารช่างเขามีศักยภาพดีมากการวางแผนดีมากก็ชื่นชมแล้วก็เพราะว่า
อืม
ติดตามดูทหารเขาทำงาน
เราติดตามเขาทำงานตลอดใช่ไหม
ใช่ก็คือเป็นการป้องกัน
แอบชอบใครเปล่ายังใช่ไหม
อ๋อ ไม่มี
ยัง
แต่ไม่มีแต่
ก็เดี๋ยว เล่าให้พี่ฟังว่าวันนี้ทหารก็ทำแนวป้องกัน
ใช่ใช่และเขามีแผนการดำเนินงานของท่านดีมากการวาง
ค่ะ แล้วก็ ไอการขุดลอกค่ะในการเจรจาระหว่างบ้านเรากับบ้านเขาเนาะ
มัน
ก็คือตอนเนี้ยของเราไปทำตรงลวกอยู่แล้วก็ตรงเนี้ยทางของเขาจะทำแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไปคุยกันใหม่แล้วเขาแบบไม่ไหวแล้วเพราะเขาเพิ่งแผ่นดินไหวไปอะเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ก็รู้ปัญหาภายในของเขาอยู่
เออ เราก็อาจจะ ต้องไปช่วย
ค่ะ ใช่ตรงนี้ค่ะ
ด้วย แต่ว่ายังไงยังไงเนี่ยถ้ามี แนวป้องกันซะมันก็เบาบางไปกว่าเดิมนิดนึง
ใช่ใช่มันก็เป็นการช่วยป้องกันและจับ
และที่สำคัญก็คือ เราต้องอย่าประมาท
ใช่ใช่
ใช่ไหมเราต้องอย่าประมาทอย่างน้อย
ต้อง ค่ะเพราะว่าพี่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องมีการเตรียมพร้อม
ค่ะ ใช่เตรียมพร้อม
ใช่ก็ต้องรับข่าวสารทางหน่วยงานราชการ
ค่ะ
จาก
ดีมาก
ทุกๆหลายฝ่าย
เยี่ยม
ค่ะ
เมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะดำเนินการดูในพื้นที่ที่มันอาจจะทำให้ขวางทางน้ำอะค่ะเออ
มีล่าสุดก็คือโกดังตรงนี้ ตอนนี้ได้ข่าวแล้วว่า อาจจะมีการรื้อของ
ค่ะ
ก็เป็นการขยายร่องน้ำให้มันกว้างขึ้นใช่
ก็ที่เราทำได้ระยะสั้นก็รีบขุดร่องน้ำซะแล้วก็ได้ปรับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ทางที่มันขวางทางน้ำให้เรียบร้อยเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะก็ฝากทุกๆส่วน
เป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ
ของหน่วยงานราชการ